สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระนะครับ รายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน วันนี้กับผมสุวัฒน์วรมาลีครับ วันนี้ครับไปติดตามเรื่องราวนะครับของโครงการผู้นำนักบริหารมหาวิทยาลัยทักษิณครับจะมีรูปแบบของการเรียนการสอนอย่างไรนะครับติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมง ลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ช่วงคิดเพื่อก้าว
จากประสบการณ์กว่า สามสิบห้า ปีที่ศาสตราจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์ ได้มุ่งมั่นทำงานเพื่อการพัฒนาคุณภาพของคนหรือทรัพยากรมนุษย์ ที่วันนี้หลายๆคนเรียกว่าเป็นทุนมนุษย์ในทุกระดับอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับประเทศจนมาสู่ระดับท้องถิ่น โจทย์ที่สำคัญและท้าทายของการพัฒนาคุณภาพของทุนมนุษย์ คือ ทำอย่างไรจึงจะสามารถปลูกฝังวัฒนธรรมในการเรียนรู้และสังคมแห่งการเรียนรู้ในสังคมไทยได้ เพราะอุปสรรคที่สำคัญคือ คนไทยไม่ชอบอ่านหนังสือ และไม่ชอบคิดต่อยอด ด้วยเหตุนี้เอง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์จีระหงส์ลดารมภ์และทีมงานจีระอะคาเดมี่จึงได้ริเริ่มกิจกรรม Reading for Share and Care คือการอ่านหนังสือดีๆ แล้วมีการแบ่งปัน ตลอดจนสะท้อนบทเรียนที่สำคัญเพื่อการพัฒนา ซึ่งเป็นกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ และได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี แม้ในระดับผู้บริหารที่มีเวลาในการอ่านไม่มากนัก ก็ยังชื่นชอบ เพราะได้เรียนรู้จากหนังสือดีที่มีความทันสมัย สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตทำงานและชีวิตส่วนตัว เป็นการเรียนรู้เรื่องที่สำคัญสำคัญในยุคใหม่ได้แบบลัดแต่สมบูรณ์ และนี่คือแนวทางการพัฒนาคนหรือทุนมนุษย์ที่ยั่งยืน
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมงลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ช่วงคิดเพื่อก้าว
เข้าสู่ช่วงเป็นแนวทางนะครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์ดรจีระหงส์ลดารมภ์และอาจารย์พิภูรีจันทรกมลครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้ครับในโครงการพัฒนาบุคลากรนะครับ ที่มหาวิทยาลัยทักษิณอาจารย์เล่าถึงที่มาโครงการนิดหนึ่งครับ
คือ หลังจากที่เราทำที่ภาคใต้ใช่ไหมที่สงขลานครินทร์มา
ครับ
สามรุ่นนะ
ครับ
ซึ่งคุณบิ๊กก็
ได้มีโอกาสไปร่วมด้วยครับอาจารย์ครับ
ไปร่วมด้วยนะฮะก็เลยได้มีโอกาสไปร่วมงานกับมหาวิทยาลัยทักษิณ
ครับ
นะในวันนี้เราก็เลยอยากจะมาคล้ายๆมาแนะนำว่าขณะนี้เราได้เข้าไปแต่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ยเราเข้าไปในทั้งระบบเลย
อืม ครับ
นะฮะเช่นตั้งแต่รองอธิการบดีคณบดีแล้วเขาก็ยังเอา ยัง พี เอช ดี มา
ครับ
อย่างคณะแพทย์นี่เขามี ฝ่าย สนับสนุนด้วยนะฮะเพราะเขามีพยาบาลมี
ครับ
ฝ่ายเจ้าหน้าที่ประจำนะ เราก็เลย ได้ใช้ประสบการณ์ที่คณะแพทย์หรือที่เราทำที่อื่นเนี่ยมา ร่วมพลังกันที่นั่นยังแต่วันนี้ เราอยากจะนำเสนอคล้ายๆเป็น innovation
ครับ
ของรายการเราครั้งแรกว่าว่าเราเราไม่ได้กระตุ้นให้เขาคิดทำเวิร์กช็อปอย่างเดียวเราเรามีการให้อ่านหนังสือนะฮะซึ่ง
อ่านวัตกรรมของครับอาจารย์ ครับ อือฮึครับ
เผอิญในครั้งแรกที่เขาได้อ่านว่าเราก็ มีโอกาสได้เชิญคุณจ้ากับอาจารย์สรัน
อือฮึ ครับ
ไปร่วมด้วยนะฮะแล้วผมก็อยู่ด้วยก็เลยอยากจะ คล้ายๆมาเล่าบรรยากาศ
ครับ
อันนั้นให้ให้ฟังด้วยในวันนี้ฮะ
ครับ ครับ ต้องเรียนให้ผู้ชมทราบนะครับว่าวิธีการเรียนรู้เนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับ วิธีการหนึ่งครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย เอ่อ ใช้น้อยนะครับ ก็คือการอ่านหนังสือ เพราะอย่างที่หลายๆคนทราบว่าประเทศไทยเราเนี่ยวิเคราะห์ได้ว่ามีคนอ่านหนังสือปีหนึ่งแค่ แปด บรรทัดใช่ไหมครับอาจารย์ครับ แต่ตัวอาจารย์จีระเองนะครับ ใช้หนังสือภาษาอังกฤษด้วยในการนำเข้าไปให้ เอ่อ บุคลากรทางการเรียนรู้นะครับ ตัวอาจารย์พิภูรีเองครับ ได้ไปร่วมวิเคราะห์หนังสือด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการทำงานในครั้งนี้ครับ
คือต้องเรียนให้อาจารย์สุภวัฒน์ทราบก่อนนะคะว่าวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องการอ่านหนังสือเนี่ย
ครับ ครับ
เหมือนกับจริงๆแล้วเหมือนวิชาเสริมนะคะแต่ว่าเป็นวิชาที่สำคัญมากในความคิดของดิฉันนะคะเพราะว่าจะต้องแต่ว่าสำคัญนะคะก็ต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการแรกเลยก็คือกระบวนการเลือกหนังสือนะคะพอดี
อืม ครับ อืม อืมจริงครับอืม
ท่านอาจารย์ดร.จีระเนี่ยท่านเป็นผู้ที่เราทราบอยู่แล้วภาษาอังกฤษท่านแตกฉานนะคะแล้วท่านชอบอ่านหนังสือนะคะแล้วก็หนังสือที่ท่านเลือกมาเนี่ยจะเป็นหนังสือที่ท่านคิดแล้วนะคะว่า
ครับ ครับ อืม
มีความสำคัญนะคะแล้วก็สอดคล้องกับบริบทของห้องห้องเรียนผู้นำนั้นๆนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันนะคะกระบวนการระหว่างที่อ่านหนังสือเนี่ยนะคะทางฝ่ายวิชาการของท่านอาจารย์จีระเนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็น chapter นะคะเพื่อที่จะให้
อืม
เอ่อในห้องเรียนผู้นำเนี่ยได้แบ่งกลุ่มกันอ่าน
ครับ
หนึ่งก็คือไม่ให้เขาเหนื่อยเกินไปนะคะในการที่จะต้องอ่านทั้งเล่มนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการแบ่งกลุ่มให้
ครับ
อืม
เขามานำเสนอ
อืม
ระหว่างที่เขานำเสนอนี่แหละค่ะจะมีการวิเคราะห์อีกนะคะตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นการปะทะทางปัญญาสูงมากค่ะ
อืม
อืม
ครับ อืม
แล้วก็ทำให้ผู้ที่ไม่ได้อ่านใน chapter อื่นเนี่ยนะคะได้เรียนรู้ในขณะเดียวกันก็สอดประสานไปกับ
อืม
chapter ที่เขาอ่าน
คือคุณบักกิงแฮมเนี่ยแกเป็นกูรูอายุต่ำกว่า สี่สิบห้า ไม่กี่คนในโลกอ่ะใช่ไหมอย่างเรารู้จักปีเตอร์
อ๋อ ครับ ครับ
ดรักเกอร์เนี่ยเขาเขาจะเขียนหนังสือ
โอ้โฮ หกเจ็ดสิบ หมดแล้วครับอาจารย์อืม
ลักษณะเป็นการท้าทายอ่ะเช่นหนังสือเล่มแรกเขาจะพูดถึง
อืม
break all the rules อย่างเงี้ยคุณบิ๊กลองคิดดูสิ
ครับอืม ครับ โอ้โฮ
ใช่ไหมก็หมายความว่าเป็นหนังสือที่เน้นในการ พลิกผัน
อืม
การบริหารจัดการยุคใหม่
ครับ
นะฮะแล้วใครก็ตามที่เป็นคนรุ่นใหม่อ่ะ อย่างอย่างนอกจากคุณจ้าแล้วอย่างสลันเนี่ยเขาก็บอกผมว่าเขาได้อ่าน
ครับ อืม
หนังสือของบักกิงแฮมเกือบจะทุกเล่มนะเพราะนั้นผมก็
อืม
คือคือผมก็เลยคิดว่าเออถ้าเราไปเสริมเขาว่า ตัวบุคคลน่ะใช่ไหม ว่าในอนาคตไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือไม่ว่าจะเป็นคณบดีเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเขารู้ว่า มันมี งานวิจัย ซึ่งไปเก็บข้อมูลจากทั่วโลกเลยนะ
ครับอืม
เพราะคุณคุณบักกิงแฮมเนี่ยแกเคยเป็นนักวิจัยอยู่ที่แกลลอป
อ๋อครับ
บิ๊กก็คงเข้าใจแกลลอปนี่คือเป็นองค์กร
อืม
ทำทำการสำรวจ
ครับ
เป็นเป็นผมว่าเป็นแสนแสน
ระดับอืม
ตัวอย่างนะฮะทั่วโลกเลยก็เลยก็เลยผมก็เลยดีใจอ่ะนะฮะว่าเราก็เลยได้เอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะซึ่งอยากให้คุณจ้าเสริมประเด็นนี้ด้วยแล้วเดี๋ยว
ครับ ครับ ครับ
เพื่อให้ท่านผู้ฟังซึ่งยังไม่ได้ไปเรียนกับผมอ่ะจะได้รู้ว่า
ครับ เรียนรู้ไปพร้อมกันอืม
จุดจุดแข็ง
ครับ
ของ คนที่เขาวิจัย แล้วก็อาจจะมาตบท้ายนิดหนึ่งว่าทั้งทั้ง หมายอะไรทักษิณและหมายถึงคนไทยที่กำลังฟังรายการนี้อยู่เนี่ยนะฮะเขาจะเอาประโยชน์เหล่านั้นได้ยังไงบ้างนะฮะ
ครับ ครับ อ่า เราพูดถึงเรื่องเนื้อหาของหนังสือสักนิดหนึ่งนะครับว่า Stand Out สองจุดศูนย์ มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรครับ อืม
คือที่จริงเอ่อเอ่อขอเรียนเสริมจากที่ท่านอาจารย์จีระได้กล่าวเนี่ยนะคะว่าจากงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาแยกแยะ
ครับ อืม
แล้วก็ประมวลนะคะลักษณะของผู้นำเนี่ยนะคะออกมาเป็นหลายๆหัวข้อ
ครับ อืม
เพราะว่าการที่ท่ามกลางความหลากหลายนะคะ
ครับ อือฮึ
การที่ผู้นำเนี่ยนะคะจะเลือกทำในสิ่งที่มันโดดเด่นนะคะ
อืม
หรือว่าเพราะณขณะนี้เราไม่มีเวลามากพอนะคะข้อมูลต่างๆก็มีมากค่ะ
ครับ เยอะครับ
การประมวลลักษณะของผู้นำเพื่อให้ตัวเองทราบเนี่ยนะคะว่ามีจุดเด่นอะไรนะคะแล้วก็มีจุดด้อยอะไรเพราะผู้นำยังต้องทำงานเป็นทีมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้นำทราบว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อื
อย่างเช่นเอ่ออยากจะให้ท่านอาจารย์จีระได้พูดถึง
ม
ครับ
กลุ่มที่ท่านอาจารย์เลือกอะว่าท่านอาจารย์คิดว่าสำคัญที่สุดอันนี้สนุกมากค่ะ
คือคือเดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้นะฮะทั้งเก้า
อ๋อครับ ครับ เก้าชนิดเก้าประเภทเนี่ยนะครับครับ
คุณลักษณะฮะชนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมย้ำอีกที อันแรกเขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษา advisor
อืมอ๋อ
อันที่สองเป็นพวก connector นะฮะคือไปเชื่อมโยง
ครับผมอืม เชื่อมโยงครับ
อันที่สามเป็นแบบที่ value creation น่ะ
อ่า สร้างมูลค่าครับผม
สร้างนะฮะ เสร็จแล้วคือคุณจ้าชอบมากคือเป็นคน balance
อ๋อ ครับ
ทั้งกฎระเบียบอะไรเงี้ย equalizer เสร็จแล้วก็มีผู้มีอิทธิพล
คอยประสานงานเนี่ยนะครับ ครับผมครับอืม อืม
influencer
อือฮึ
แล้วก็ pioneer
ครับ โอ้คิดคนใหม่ๆนะครับอืม
นะฮะคือเป็นคน คนคนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง แล้วก็ provider
ครับ อือฮึ
stimulator แล้วก็ teacher
อือฮึ
คือคือเราได้แบ่งให้เขาทำอ่ะแล้วแล้ววิธีการทำของเขาเนี่ยบิ๊กน่ารักมากเลยนะฮะ
ครับ เป็นยังไงครับอาจารย์ อืม
คือเขาไม่ได้สรุปอย่างเดียวว่าจุดแข็งคืออะไร
อืม
เขาจะเขาจะมีสีว่าจุดแข็งคืออะไรเสร็จแล้วก็จะมีสีเหลืองกับสีเหลืองกับสีแดงผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้มันดีตรงที่ว่าแต่ละโต๊ะที่เขาทำเนี่ย
อืม อืม
มันมันมันแทนที่เขาจะตุ้มไปที่เก้าข้อเนี่ย
ครับ
เขากลับตั้งโจทย์ก่อนหนังสือเล่มนี้เขาตั้งโจทย์ว่าบางครั้งเรายังไม่ไม่รู้เลยนะ
อืม อืม ว่าเราเป็นคนประเภทไหน
ว่าว่าว่า ว่าจุดคนประเภทไหนแล้ว
ครับ
เราเรารู้ป่ะเรามีจุดแข็งเหล่านั้น
อ๋อ ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนะครับอืม
<laughs> เราต้องเราต้องกระเพื่อมสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะฮะคือบางทีจุดแข็งเนี่ยมันซ่อนไว้ข้างในไง
อื ม ครับ อืม
คืออย่างผมเองผมปะทะเยอะใช่ไหมผมได้เปรียบเพราะว่าผมผมก็ต้องใช้แต่บางคนเนี่ยอาจจะเป็นนักวิจัยเงียบๆอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ อา
เขาอาจจะมีเซนส์ของ pioneer เช่นเขาอยากแต่ว่าเขาถูกให้ทำเรื่อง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 วิจัยอ่ะ
เออ ครับ อ
เขาก็เลยไม่ได้ใช้ศักยภาพเขาเนี่ยเพราะนั้น
ืม ของตัวเอง อืม
บัคคิงแฮมเนี่ยเขาไม่ได้พูดเฉยๆเขาบอกว่าบางครั้งคนเนี่ยยังไม่ยังไม่รู้เลย
โอ้
ว่าจุดแข็งเขาอยู่ที่ไหนมันมันซ่อนไว้ข้างในอ่ะนะฮะเพราะนั้นตรงเนี้ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็นิดนึงเดี๋ยวก่อนให้คุณจ้าเสริมก็คือว่าตอนที่เราคือเป็นครั้งแรกที่ผมเชิญคุณจ้ากับอาจารย์สลัน
โอ้ ครับอืม ครับ ครับ ร่วมวิจารณ์หนังสือนะครับ
มาเนี่ย แล้วทั้งสองท่านเนี่ยเข้าไปโยงกับทฤษฎีของผม
ครับ
ใช่ไหมฮะให้เห็นว่าไอ้แนวของการพัฒนาคนเนี่ยอย่างอย่างผมพูดเรื่อง creativity อย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นเป็นอันหนึ่งหรือหรือหรือการการบริหารเชิงรุกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อืม
มันมันให้เห็นว่ามันมันไปเขาเรียก converge กันอะความคิดต่างๆมัน converge กันกันในที่สุดนะฮะ
อืม ครับ เชื่อมโยงกันครับอาครับอืม โอ้โฮ นะครับ ฟังดูแล้วน่าจะเป็นห้องเรียนที่สนุกสนานนะครับ เพราะว่าได้กระตุ้น
วันนั้นเราใช้เวลาสาม
อา
สามชั่วโมงเต็ม
โอ้โฮ นะ แค่หนังสือ หนึ่ง เล่มนะครับ ใช้เวลา สาม ชั่วโมง มีทั้งหมดกี่ท่านครับที่อบรมทั้งหมดกี่ท่านกับสามชั่วโมง
แล้วแล้วผมคิดว่า ทั้งหมดก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าท่าน
สี่สิบท่านนะครับ ถามถึงเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยทักษิณสักนิดหนึ่งครับว่าวันนี้เนี่ยเราหยิบยกมาเป็นกรณีศึกษา เราได้อะไรจากการที่เราไปตัวเราเองผู้วิทยากรก็ได้ด้วย ตัวนักศึกษาก็ได้ด้วย วันนั้น solution ออกมาเป็นยังไงครับอาจารย์ครับอืม
คือต้องต้องเรียนอาจารย์สุภวัฒน์เพราะว่าวันนั้นท่านอาจารย์ไม่ได้อยู่ด้วยนะคะเราจะเห็นว่า
ครับ ครับ
ในห้องเรียนผู้นำของมหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ย
ครับ
ก็แตกต่างจากที่อื่นนะคะเพราะว่าที่เนี่ยมีลักษณะเป็น
อืมครับ
soft culture ค่อนข้างมากนะคะก็คือให้เกียรติ
ครับ อือฮึ
วิทยากรนะคะตั้งใจนะคะที่จะที่จะสนใจในวิชาการที่ที่ได้รับการถ่ายทอดในขณะเดียวกันเนี่ยเขามีความเป็นเลิศของเขาอยู่ข้างในนะคะซึ่งเมื่อได้ปะทะกันแล้วเนี่ยนะคะก็จะออกมากลมกล่อมดิฉันพูดว่ากลมกล่อมและอย่างที่ท่านอาจารย์จีระได้พูดถึงว่าเวลาเขานำเสนอเป็นแผนภาพเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม
นะคะแสดงลักษณะของครูบาอาจารย์สูงนะคะเพราะว่าแทนที่จะออกมาเป็นข้อๆซึ่งจะจะถ้าไม่ฟังคำอธิบายอาจจะไม่รู้เรื่องนะคะแล้วก็
อ๋อ ครับ ไม่เข้าใจครับอืม
ขอเรียนเสริมท่านอาจารย์ว่าสีเหลืองอย่างที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาก็มีเหลืองแก่เหลืองอ่อน
อืม
คืออะไรที่เป็นโอกาสก็จะเข้มนะคะโอกาสน้อยหน่อยก็จะสีซอฟต์หน่อย
ครับ หมายถึงทำเป็นเหมือน flow chart เงี้ยเหรอครับแสดงสีของความสนใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือนิดนึงคือแทนที่เขาจะอ่าน
ของอืม ครับ
แล้วก็ลอกมานำเสนอเข้าไป
ครับ ครับ
apply กับ
อืม
reality
ครับ
ของวัฒนธรรมของเขาใช่ไหมฮะซึ่งก็เป็นโจทย์ที่วิธีการเรียนยุคใหม่อะใช่ไหมซึ่งถ้าถ้าใครถ้าใครเรียนแบบนี้เนี่ยมันก็จะนำเอาไปไปใช้ให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมเพราะเพราะคุณสุภวัฒน์ก็ทราบอาจารย์สุภวัฒน์ก็ทราบว่าผมไม่ได้สอนเขาให้ให้เขาเขามีคอนเทนต์อย่างเดียวใช่ไหมผมสอนให้เขา
ครับ อืม ครับ ครับ
overcome
อืม
อุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมเขาอาจจะกำลังทำอยู่แต่ว่าเขายังทำไม่ได้ผล
ครับ อืม อืม
เราก็ไปเติมให้เขาคือเหมือนกับผลักให้เขาขึ้นไปสู่การปะทะกับความเจ็บปวด
ครับ
แต่ว่ามีโอกาสที่ไปสู่ความสำเร็จเพราะว่าหมายลัยยุคต่อไปเนี่ยถ้าไม่ไม่ไม่เป็นเลิศในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมว่าในที่สุดการศึกษาไทยมันก็จะล้มเหลวนะมันก็เลยทำให้เขาสามารถที่คือคือข้อดีเขาคือเขามีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ
อืม ครับอืมครับ
อยู่แล้วนะ แล้วเขาก็เป็นอาจารย์ซึ่งบางคนก็มาใน field อื่นที่ไม่ใช่เรื่องเรื่องการบริหารจัดการเช่นบางคนอยู่วิศวะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ได้มีการมันไปเสริม
ครับ ครับ อืม
ไอ้งานของเราที่เราทำอยู่อะนะฮะซึ่งก็กว่าจะค้นพบวิธีการนี้ได้เนี่ยนะมันก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าเวลาผมทำอะไรเนี่ยผมก็ต้องปรับปรุงการทำงานอยู่เสมอก็เลยอยากจะฝากแนวคิดอันนี้ไว้
ครับ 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 อยากจะให้อาจารย์จ้าช่วยขยายความสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าฟังดูน่าสนใจมากเกี่ยวกับการนำเสนอนะครับ เมื่อสักครู่เล่าว่าการเป็น flow chart หรือว่านำสีสันเนี่ย ตัวคนอื่นจะได้เป็นตัวอย่างบ้างนะครับ ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมฮะ เป็นยังไงครับ การนำเสนอ
คือในแต่ละกลุ่มเนี่ยเมื่อเขานำเสนอในแต่ละส่วนนะคะแล้วที่จริงเนี่ยเขามีคำถามเกิดขึ้นตลอดเวลาในห้องเรียนในวิชาอื่นว่าเวลาที่เขาอยู่คณะสมมติว่านิติศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ ครับอืม
ทำไมคณะนิติศาสตร์มันมีข้อจำกัดโน่นนี่นั่นนะคะ
อืม อ๋อครับอืม
หรือว่าคนที่อยู่ในคณะที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงเนี่ยนะคะบางครั้งก็ก็จะจะจะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมจะต้องมาจำกัดเขานะคะ
ครับ
แต่ว่า
อืม
พอเขาได้วิเคราะห์หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยมีความเข้าใจในแต่ละกลุ่มนะคะว่าในงานของแต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ อืม
มันจำเป็นอย่างไรทั้งมหาวิทยาลัยเนี่ยผู้นำถึงจะต้องมาเรียนรู้ร่วมกัน
อืม
เพราะว่าจะได้เรียนรู้ทั้งจุดเด่นของตนเองนะคะ
ครับ
แล้วก็เรียนรู้จุดอ่อนที่ที่อย่างเช่นนิติศาสตร์เนี่ยแน่นอนเขาไม่สามารถที่เขาจะไปได้มาก
ครับ อืม ครับ
มากนัก เพราะว่าจะต้องเป็นคนคุมกฎน่ะ
ครับ อืม มีข้อจำกัดของตัวเองนะครับอืม
เป็น ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าจะโยงไปถึงเรื่องที่อาจารย์สุภวัฒน์ถามเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะก็คือมหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ยเขาทำงานทางด้านสังคมศาสตร์
ครับอาการนำเสนออืม อือฮึ
ค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นอย่างวิชานิติศาสตร์หรือกฎหมายของเขาเนี่ยก็จะลงไปที่ชุมชน
ครับอืม ชุมชนครับอืมอืม
ค่อนข้างเยอะนะคะทีนี้พอลงไปที่ชุมชนมากเนี่ยไอหัวข้อต่างๆที่ท่านอาจารย์จีระยกมา
ครับ
ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันมีตัวละครสำคัญอยู่ตัวหนึ่งนะคะ
อืม
ก็คือตัวที่ทำงานเรื่อง networking
อ๋อ
นะคะ คือคนที่จะต้องคอยประสานนะคะ
ครับ สารงานกับชุมชนนะครับอืม
ค่ะเพราะว่าหนังสือเล่มนี้พอเขา present มาแล้วมันน่ามันน่ามันน่าสนุกมากก็คือพอพูดเรื่อง pioneer เนี่ยเขาจะบอกเลยว่า
ครับ
pioneer เนี่ยชอบรุกไปข้างหน้านะคะ
อืม
แต่ว่าเขาก็มีข้อมูลนะคะ pioneer นี่ไม่ใช่เขาไปโดยเขาไม่มีข้อมูล
ครับ
เขามีข้อมูลพร้อม แต่ว่าความที่เขาต้องรุกไปข้างหน้าเนี่ยบางทีเขาไม่มีเวลาจะมาบริหารจัดการหรือมาเก็บ
อืม
รายละเอียดข้างหลังนะคะ
ครับ
คนกลุ่มนี้ค่ะท่านอาจารย์เขาบอกเลยว่าไม่สนใจเรื่องกฎระเบียบเพราะว่ากฎระเบียบเนี่ยเหมือนกับตัวถ่วงเขาเขาก็จะไม่ค่อยไม่พึงพอใจนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าพอมามีกลุ่มคนที่ที่จะต้องมาดูเรื่องของ balancing นะคะ หรือว่า equalizer เนี่ย คนกลุ่มนี้ก็จะคอยดูกฎระเบียบ
อืม
ให้กับ pioneer ว่าจะเดินไปได้หรือเดินไปไม่ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเมื่อแต่ละกลุ่มได้มานำเสนอแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาต้องทำงานแบบสอดประสานกัน
อืม
มันก็โยงมาเรื่องของ value diversity ของท่านอาจารย์จีระหงส์
คือถ้า
ครับ
ลดารมภ์
ถ้าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังนะ
ครับ
คือคือเราเรารู้แล้วว่าคน หมายอะไรทักษิณได้เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังก็คือว่า หนังสือเล่มนี้นะ มันไป apply กับหน่วยงานทุกหน่วยงานได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
ถ้าเราสามารถเอาทั้งเก้าตัวละครเนี่ยหรือความสามารถเนี่ยไปวิเคราะห์ให้ดีนะก็จะเห็นว่าแต่ละหน่วยงานก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อย่างเช่นมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาถามผมอะตอนสุดท้ายเขาถามผมว่า ถ้าให้อาจารย์จีระเลือกอันหนึ่งอะ ผมจะเลือกอะไร
อืม อาจารย์เลือกอะไรครับอืม
ผมผมผมโดยทั่วไปผมชอบแบบโคลัมบัสอะผมก็ชอบ pioneer
Pioneer ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาคนนี้ก็บอกว่าถ้าเป็นผมผมเรียก connector คือเป็นเป็นตัวเครือข่าย
เชื่อมโยงอาครับ
เพราะถ้าผมมีเครือข่ายมากผมไม่เก่งเรื่อง pioneer ผมผมก็ไปดึงเข้ามาได้อะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อครับเออ
ซึ่งซึ่งเขาเขาก็มีมุมมองที่น่าสนใจที่ที่น่าจะน่าจะนำมาพิจารณาได้นะเพราะฉะนั้น
เขามุมมองเขานะครับอืม ครับ
ผมคิดว่านอกจากมมทักษิณได้แล้วเนี่ยนะฮะผมคิดว่า วันนี้ท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการคิดเป็นก้าวเป็นกับเราเนี่ยนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นนวัตกรรม
ครับ
อันหนึ่งที่เราแทนที่เราจะพูดว่าเราไปทำอะไรมา
ครับ
ใช่ไหมเราก็มีให้เห็นว่าจีระเวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำเวิร์กช็อปอย่างเดียวนะแล้วเผอิญเป็นเป็นครั้งแรกอะที่
อืมครับ
คุณจ้าได้ได้เข้ามาเป็นผู้วิจารณ์ตามที่ผมจะวิจารณ์คนเดียวอะ
ร่วมวิจารณ์ครับ ครับ
ผมก็เลยคิดว่าถ้าดีที่สุดเนี่ยมันก็คงคนวิจารณ์ก็ต้องหลากหลายด้วยนะ
อา จริงครับ ได้หลายมุมมองครับอาจารย์อืม
เพราะว่ามันมันคนเดียวมันไม่พอนะก็เลยอยากจะเรียนว่า
ครับ
ถ้าจะเอารูปแบบนี้ไปเนี่ยหนึ่งก็ต้องเลือกหนังสือ
อือฮึ
คือผมคิดว่าถ้าแบ่งเป็นสมมติแบ่งเป็นเจ็ด โมดูลนะ
ครับ
ทีละสาม สาม สามวันเนี่ย
ครับ
การจัดโมดูลนั้นควรจะเป็นธีมอะ
อืมครับ
นะ ให้เห็นว่าธีมแต่ละครั้งเนี่ยมีอะไร
ครับ
แล้วถึงใส่หนังสือเข้าไปพอดีอย่างเงี้ยมันจะ
อืม
perfect
ครับ
ซึ่งมันยากนะเพราะว่าบางครั้ง
เออจัดได้ลงตัวนะครับอาจารย์อืม
บางครั้งมันมันไอแต่ละครั้งเนี่ยอย่างอย่างที่ที่หมายเลขทักษิณเนี่ยผมคิดว่า เราพอจะจับแนวได้แล้วว่าอย่างอย่างนอกจากเรื่องนี้แล้วเรายังทำเรื่อง ทีมเวิร์กอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ยังทำเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
นะอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าเราใส่หนังสือ ที่มันพอดีกับ ธีมมันนั้นเนี่ยมันก็จะฝังเข้าไปใน ดี เอ็น เอคือแต่ก่อนผมคิดว่าผมฝังเขาแล้วอ่ะแต่มันยังไม่ลึกอ่ะมันยังไม่ลึกคราวนี้มันเลยทำให้ลึกขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่ผมเองก็ได้ความรู้มาก
ครับ
นะฮะได้ความรู้มากก็ตั้งใจว่าจะ เลือกหนังสือที่คือหนังสือในในเมืองไทยที่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ย เผอิญผมผมมีคิโนคุนิยะ
อืม ครับ
กับเอเชียบุ๊กใช่ไหมฮะแล้วที่เอเชียบุ๊กเนี่ยก็มี คนที่เขาแนะนำผมได้อยู่แล้วนะฮะแล้วที่คิโนก็มีคุณพานุอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ทั้งสองหน่วยหน่วยร้านหนังสือแล้วเนี่ยก็คือคนที่ช่วยกันสอนหนังสือด้วยใช่ไหมเขาเขาคือ
ครับ
network ของผมอ่ะ
ครับ
ถ้าถ้าเราเลือกหนังสือ ไม่เป็นเนี่ย
ครับผม
มันก็คงยุ่งเหมือนกันนะเพราะว่าหนึ่งมันไม่
ครับ
relevant
ครับ
นะก็เหมือนหลักสูตรอะถ้าเราไปเลือกหลักสูตรที่มันไม่ตรงกับความต้องการเขาแต่วันนั้นผมคิดว่าเป็นเป็นประโยชน์ต่อ ต่อต่อการเรียนการสอนมาก
ครับ แหมคุณผู้ชมครับ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในต้นรายการนะครับ ว่าการพัฒนาทักษะนะครับ หรือว่าคุณภาพของบุคลากรนั้นมีหลายมีหลายรูปแบบนะครับ การอ่านหนังสือนะครับ การวิเคราะห์หนังสือก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เหมือนอย่างสุภาษิตอังกฤษนะครับที่เขาพูดไว้ว่านะครับ reading make the full man นะครับ การอ่านหนังสือนะครับทำให้เป็นคนที่เต็มคนนะครับแหมวันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับและเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับ ผมอาจารย์จีระอาจารย์พิชภูรี พร้อมทั้งทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ